ข้าวหอมมากนะครับผม
โปะเลยจ้าโปะ
ใส่ลงไปเลย คนละเอียดละเอียดเลย
ตัวเละตัวเละตัวเละคนจากคน เรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้โอ้ยซอยแซ่ลอยเลือด
โอ้ย ว้าวนี่ยังล่ะคุณแม่นี่ คือแซ่จังซี่เหรอฮะ
จ้า
เฮ็ดยังก่อ
กินซอยแซ่มื้อนี้จ้า
ซอยแซ่ลอยเลือด โอ้สูตรเด็ดเลยมั้ย
จ้า
โอ้
<laughs> สูตรเด็ด
โหอีกแล้วครับผม
นี่ละสูตรเด็ดเจ๊น้องจ้า
เป็นปอบอีกแล้วมื้อนี้ครับผม
อ้าวลูกค้าก็กินคือกันเนาะลูกค้านั่นละพากินหมดมือมื้อนี้
จัดไปจัดไปครับว่ากันโอ้ยตับก็มีบ่แม่
จ้า ใส่เนื้อแล้วก็ ย่างตับก็จ้า
แซ่เลือดไปเลยเนาะ
จ้า
ซอยแซ่ลอยเลือดโอ้โห อย่างนี้มันต้องจัดๆนะครับผมซอยแซ่ลอยเลือดต้องรสจัดๆครับผม
จ้า จ้า
ตับกับตับต่อว่าซั่น
มื้อนี้ลูกค้ากินดี ดีมื้อนี้ ซอยแซ่อยู่หมดมื้อ
เพิ่นกินเฮาก็กินคือกันละครับผมอย่าว่ากันเด้อครับเด
จ้า ลูกค้ากินเฮาก็กิน้ได้เฮาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเฮาก็กินได้
อครับผมครับ ครับผมสวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
สวัสดีจ้า
ครับมาเจอกันอีกแล้วครับเวลากินครับมื้อ
จ้า
นี้จัดหนักกันหน่อยครับผม ซอยแซ่ลอยเลือดครับผมโอ้โห ท่านผู้ชมทางบ้าน
เดี๋ยวต้องแซ่ ซอยแซ่เลือดไว้
ถ้าอยากเบิ่งวิธีการเฮ็ดก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube ครับผมช่องนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมเดี๋ยวเจอกัน
มาบัดนี้แซ่ไว้สักพักหนึงแล้วก็เฮาก็มาปรุงจ้ะมา อ่ะเกลือใส่ก่อน นัว ขาดบ่ได้นะค่ะผงนัว
ผมนวดใส่แล้วครับผม
พริก ตา
ผักแขมลงไปอีกโอ้โห
ข้าวคั่วหลายๆหน่อย
เอาละครับผมมาถึงมองอยู่มองกินแล้วบุ้ย
จัดทันละบัดนี้
สถานที่หลักร้อยวิวหลักล้านครับผม
<laughs>
<laughs> มาโอ้โห นี่ แนวแซ่บผม ซอยแซ่ลอยเลือดโอ้โห
เลือดกระจายค่ะ
สดๆเลยครับสถานที่ครับผม ถึงมองอยู่มองกินแล้วเบ้
<laughs> มาลุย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 
ย ว่าอยากพากเลยบัด
ว้า
ซอยแซ่ลอยเลือดครับผม มาครับป้าทั้งบ้านทั้งไกลทั้งไกลก็ได้ ผู้ชมทั้งบ้าน
มาเด้อจ้ะเด้อ
มื้อนี้ผักกับ ผมมีหอยบักกอกได้อที่บอกให้นะมื้อนี้
เนี่ยบอกกอกหัวกระโปรงฝนตก2-3 เที่ยว
ผมล้ำเนื้อสดๆเนาะ กินน้ำกัน
เอ
กลาง
อ
ทุ่งไร่ทุ่งนา
สดเอาสดเอา เติมสีสันจักหน่อย มาจ้ะมา ซอยแซ่ก็สิได้สดตัวซอยแซ่ <laughs> กินน้ำไหลก็แซ่บน้ำนั้น
ว่าแต่ไปหาหมอหรอก
<laughs> คันว่าซอยแซ่บบ่แซ่บซอยแซ่บบ่แซ่บ
โอ้ กระเทียม เดี๋ยวพริกหน่อยครับ ข้ามเลย
มองนี่มองยายนุ่งเคยสอน ตอนนี้เขาจะเอาถมทีแล้ว ที่ปลูกตึกแล้ววันนี้ ก็เลยมาทายไว้สักก่อน
โอ้ เอาเรื่อง
สดเสร็จแล้ว <laughs>
เป็นมักสดน้ำ นะครับผมมัก
แต่เว้นกำลังตกดินเนาะ แต่ลมตกกินเขาแซ่บแซ่บพี่น้องเลย อ่ะ ทั้งตับ ทั้งเนื้อ
ก้อยซอยละเลือดกับก้อย ซอยแซ่ต่างกันครับผม อันนี้เอาไปแซ่เลือดแต่กัน แซ่ ให้มันเข่าเลือด ซอยแซ่รสเลือดนะ
แซ่เลือดแซ่เพียนะพ่อ
เนื้อมันก็คือ เข้าเครื่อง เห็นรสจัดๆเหรอครับผม
มันแค่ แซ่ใส่เลือดใส่เพียแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้โอ้ย ทั้งแซ่บ
ก่อนสำคัญเนื้อต้องสดเนาะ
จ้าจ้า กินแนวนี้กินอาหารดิบๆมันต้องเนื้อสดละจ้ะ
เลือดสดครับ
จ้ะเนื้อสดเลือดสด <laughs>
พริกอีกแล้วครับท่าน
เย็นหลังสวยๆอยู่ <laughs> ท่านไปอยากกินกะ โทรไปก่อนเด้อยายน้องสิแซ่เลือดแซ่เพียไปถาม ยังเย็นสวยๆอยู่
ตอนเป็นตอนจังซี่ เตรียมใส่พริกเข้าไปหลายเผ็ดจังหาเลย
อากาศดีครับ มันเขากระแสบ <laughs>
เอา
น้อยกันนะ
บ่เผ็ดจัง
เผ็ด ก็พ่อเราบอกให้ใส่เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ของมันต้องเผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บ จะบอกให้ กินหน่อยกินหลายอีกเรื่องนึงขอสำคัญคือต้องเผ็ดต้องแซ่บ เยี่ยมเลย
สุดยอดเลยบรรยากาศ <laughs> สองเขา ยำเด็กกันยำแซ่บยำนั่น <laughs> นี่แหละครับว่าซอยแซ่ลอยเลือด แซ่ขี้เพียแซ่เลือด เย็นเย็น
ท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะกิน แบบ อีกแบบหนึ่งก็ได้เนาะซอยแซ่ลอยเลือดเนาะเฮ็ดสุกเนาะ เอาเลือดมาใส่
อยากแบบขัวก็เฮ็ดได้จ้ะ อยากแบบ
เอาก็ไปคั่วก็ได้
ร่วนสุกแล้วก็มาปรุงใส่เลือดก็ได้จ้ะดัดแปลงหลายๆอย่าง น้ำลูกค้าทางยายน้อง เฮ็ดแบบใดแบบใดมันก็เฮ็ดดัดได้หลายอย่างดัดแปลงหลายอย่าง
ที่สำคัญ คันเนื้อแบบนี้เนี่ยเป็นเนื้อเสือเหมาะเนาะคันเฮา
จ้ะ
มันสิหวาน
มีเนื้อเสือหมด เลยได้กิน มีช่อน สะเทาะสะเทาะ <laughs> รอบเดียว
กินแล้วก็ได้นอนจักหน่อยครับผม บรรยากาศมันดีนอนเบิ่ง ยุงออกเขาจะเมื่อ
ศาสตร์ก็มีแล้ววะ <laughs>
มาปิกนิกกับยายนงสองคน ถือว่า มาออกมาปิกนิกนอกบ้าน
หาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
หาบรรยากาศ สองตายายก็มีลูกมีเต้าอยู่แต่ว่า ลูกเต้าเขาไปไกลไปเรียนหนังสือ เลยแต่สองตายาย เลยต้องหาสถานที่อภิรมย์ อยู่ไกลผู้คนได้แห่งดีเนาะคุณแม่
<laughs>
แม่นยุคนี้โอ้ยเอาปิกนิก
จ้า ใช้เลือดกัน
ที่อยู่ไกลผู้คนดอก
<laughs>
หาอยู่หากิน
ยุคบ่พี่บ่น้อง เบิ่งแน่
กินเขาก็บ่เอิ้นกัน
<laughs> เอิ้นคือเก่าเหรอเอิ้นพี่เอิ้นน้องคือเก่า
เอิ้นเพิ่นก็บ่กินเนาะ
<laughs>
ขนาดเอาเดี๋ยวนี้ พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปเด้อขนาดส่งกับเขาก็เกรงใจกันแน่ เกรงใจย้อน
สมัยแต่ก่อนเฮ็ดปั๊บส่งกลับ
แม่น เกรงใจย้อนหยังย้อนโรคภัยไข้เจ็บหลาย เลยสิเอาอิหยังไปให้ไผก็ ต้องระวังจักหน่อย เรื่องความสะอาดเรื่อง สุขอนามัย
อืม
ตอนเหรอ ปีกบอก
คือกินอ่างแทนในหอย <laughs> อืม อืม ก็กินมันจะแซ่บพอแหละ กินน้ำใดก็บ่เบื่อ
กินได้
บ่ได้กินก็คืออยาก
ครับผมกินได้เรื่อยๆแต่
<laughs>
บ่ถึงกับว่าเบิดเนาะ กินแค่อิ่ม
จำ
เน้นที่บรรยากาศงามๆ หรือว่ามาพักผ่อนมาปิกนิกหลังจากเราเหน็ดเหนื่อยจาก การทำงาน
อยู่ร้านน่ะเนาะ
ก็มาหาหม้องอยู่หม้องกินนะครับผม บ่ถึงขนาดแต่ว่าต้องกินให้เกลี้ยงให้เบิด กินแบ่งคุยกันพร้อม
อิ่มแล้วก็เศร้า <laughs>
เรายาปลาปิ้งกับคนมาก จะออกซื้อไปเลยนะครับเด้อ ตามภาษา
จะเราอันนี้ปรุงไหม
สองตามภาษาสองหนุ่มสาวครับผม
สาวเลือหน่อย <laughs> สาวเลือหน่อย
บรรยากาศดี นะ
โอ้แสบหลายเด้เย็นสวยๆข้างหลังก็ได้ลมแห้ง มาได้เป็นน้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้หายาก อีกว่าจะกี่เดือนก็จะเป็นตึกแล้ว
เวลาเอาไปแซ่ มันจะเข้าเครื่องดี
แม่นพ่อ มันสินัวเข้ากันเลยจ้ะ คนบ้านเฮาสิ หอมเพียโอ้ยห้วย <laughs> จังหน่อย
ขอสำคัญนะขี้เพี้ยต้มนะครับเด้อ
จ้า
อย่าไปกินขี้เพี้ยสดเป็นอันขาด
เป็นไง แซ่บบ่ อิ่มแล้วบ่
ครับ
อิ่มแล้วก็นอนเล่นแต่ข้างห้อง อิ่มแล้วจ้าบัดนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม
<laughs> จ้า
ฮักนายฮ้อย ไปเรื่อยๆครับผมฮักโดนๆ
จ้า แล้ว ยายน้องก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเมืองเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวกันเลยจ้าสวัสดีจ้า อย่าลืมนายฮ้อยเผือกเด้อจ้าเด้อ